<laughs> มุกทำไมแกต้องรีบจากฉันไปแบบนี้ล่ะฉันรักแกนะมุก
<laughs> มุก ถ้าผมเป็นคนไปส่งคุณวันนั้นน่ะคุณก็คงไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ <laughs> มุก คอยให้กำลังใจผมอยู่บนฟ้านะ
แกเป็นเพื่อนรักฉันนะ มุกเขาไปดีแล้วค่ะ มุกเพื่อนรัก วิน คุณว่าถ้ามุกมันรู้เรื่องเราแบบนี้เนี่ยมันจะช็อกตายไหม
ไม่นานเกินรอหรอก เฮ้ย มุกมา
เฮ้ยไอ้ทำอะไรกันอยู่อะ
มุก แหมก็วันนี้วันครบรอบห้าปีของแกไม่ใช่หรอ ฉันกับวินเนี่ยกำลังจะจัดเซอร์ไพรส์ให้แกอะแต่ว่าแกดันกลับบ้านมาเร็วซะก่อน
ขอบคุณมากเลยนะคะ ไอ้ ยังไงแกอยู่ฉลองกับพวกเรานะ
ได้สิ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขึ้นไปเอาเอกสารด้านบนนะ
บ้านแกนี่มันก็ร้อนนี่เหมือนกันเนาะ
เฮ้ยไอ้ แก แกมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่อ่ะ พอดีว่า ฉันมีแฟนแล้ว
อุ๊เหมือนกันเลยนี่วินก็ซื้อให้ฉันตอนวันวาเลนไทน์
โห งั้นแปลว่าแฟนเราสองคนเนี่ยก็มีรสนิยมเดียวกันเลยเนาะ <laughs> แกชอบอะไร ฉันก็ชอบด้วย ขนาดแฟนแกเนี่ย ฉันก็ชอบเหมือนกันนะ
แกแกพูดอะไรอะ
ดูนี่สิ วีเขานอนหลับน่ารักดีเนาะ
แกทำอะไรอะไอ้
ทำไม ทำไม หึงหวงจนตัวสั่นเนาะ โกรธหรือว่ายังไง ฮะ
พวกแกทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ
โอ๊ย โอ๊ย มุก เจ็บขา วิน วิน
มุกคุณทำบ้าอะไรเนี่ยนี่เพื่อนสนิทคุณนะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรนะวินวิน
โอ๊ย
ขาวินพาฉันไปโรงพยาบาลหน่อยนะ
เป็นอะไรไหม
วิน วิน ฉันปวดหัววิน วินช่วยมุกด้วย วิน วินช่วยมุกด้วย เราหย่ากันเถอะ ฉันเห็นหมดแล้วนะ แล้วการกระทำของคุณเมื่อวานเนี่ย มันก็ชัดเจนมากพอแล้วด้วย
มันอ่อยผมก่อนนะมุก ผมรักคุณจริงๆนะ เราแต่งงานกันมาห้าปีแล้วอะ ต่อไปเนี่ยผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคุณอีก
ออกไป
ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยอะ คุณรอดูเซอร์ไพรส์ก่อนได้ไหม เผื่อว่าคุณจะเปลี่ยนใจอะ วันนี้คุณออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนี่ เดี๋ยวผมให้คนขับรถมารับคุณนะ และหลังจากนั้นก็ไปดูเซอร์ไพรส์ของผมกัน รับรองว่าเซอร์ไพรส์ของผมเนี่ย ทำให้คุณเปลี่ยนใจแน่นอน ผมไปก่อนนะ
เมื่อไหร่จะหย่ากับมันสักที ตอนนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วนะคะ
ใจเย็นสิไอซ์ ถ้าเรารีบหย่าตอนนี้เนี่ย เงินของมุก บริษัทของมุกเราก็จะไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะ
แล้วมันเมื่อไหร่ ฉันรอมันนานจนทนไม่ไหวแล้วนะวิน ฮะ
ใจเย็นสิ ผมมีแผน
ฮัลโหลวิน ทำไมคนขับรถของคุณถึงขับรถสายไปสายมาแบบนี้ล่ะ มุกกลัว
หลับให้สบายนะมุก ทุกอย่างของคุณเนี่ย ผมจะดูแลเป็นอย่างดีเลย
พูดอะไรของวินอะวิน วิน ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ คุณนายระวังนะคะ
ประกันอุบัติเหตุครั้งนี้ของมุกอะเขาจ่ายให้สิบล้านเลยนะ คุณอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมไม่ใช่เหรอ อยากได้กี่ใบอะ
ฉันขอสามใบ
ได้เลย
หมอขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ หมอช่วยชีวิตคุณผู้หญิงไว้ไม่ทัน
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้เลยวิน ไปกันได้แล้วจะดูอะไรนักหนา
รีบเผาให้เสร็จดีกว่า จะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ใคร โทษครับ เรื่องอุบัติเหตุของคุณมุกเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเสียใจนะครับรวมถึงผมด้วย แต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยบริษัทก็ต้องดำเนินต่อไป ผม ในฐานะสามีของคุณมุก จะรับผิดชอบงานบริหารทั้งหมดของคุณมุก แล้วก็ไอซ์ จะมารับผิดชอบงานโปรเจกต์นี้ด้วยครับ มีใครคัดค้านไหมครับ
ไม่มีครับ
ฉันคัดค้านค่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ จริงๆแล้วฉันเนี่ยยังไม่เสียชีวิตหรอกค่ะ สามีฉันเขาเป็นห่วงฉันมากเลยอะค่ะ ก็เลยจัดงานศพขึ้นมาเพื่อที่จะแก้เคล็ดให้ฉัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ฉันก็ยังคงบริหารบริษัทเหมือนเดิม ส่วนทุกคนเนี่ยก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้เหมือนเดิมด้วยนะคะ รับทราบไหมคะ
รับทราบครับ น้องสาวคุณผู้หญิงยังหายใจอยู่นะครับ แต่อาจต้องใช้เวลาพักฟื้นหน่อย
แค่เขาปลอดภัยเนี่ยก็ดีแล้วล่ะค่ะ ยังไงฉันฝากคุณหมอเนี่ยช่วยดูแลน้องสาวฉันให้ดีนะคะ จนกว่าเขาจะกลับมาแข็งแรง ส่วนเรื่องที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะ
ลองดื่มนมครับคุณมุก
อืม อร่อยดีนะ
เผยตัวออกมาได้สักทีนะ รู้หรือเปล่าว่ามุกตัวจริงเนี่ยมันแพ้นมวัวตั้งแต่เกิด แล้วนี่กินไปเยอะขนาดนี้เนี่ย ไม่แพ้ได้ไงอะ
ยาแก้แพ้จ้ะ ไอ้ นี่ เธอตั้งใจทำงานหรือเปล่าเนี่ย นมที่ฉันดื่มไปเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่กำลังจะทำงานร่วมกับลูกค้า ถ้าฉันไม่ลองดื่มฉันจะขายงานให้กับลูกค้าได้ยังไงล่ะ ฉันว่าเธอเอาเวลาที่มาจับผิดฉันเนี่ยไปตั้งใจทำงานดีกว่าไหม เพราะถ้าเธอขายงานไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้แล้วก็ ฉันไล่เธอออกแน่
ไม่มีทางที่มันจะฟื้นขึ้นมาได้อะผมไม่เชื่อหรอกว่ามันคือมุกตัวจริงอะ เรื่องนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
มุกเนี่ยมันแพ้นมวัวตั้งแต่เกิด เอางี้เดี๋ยวฉันจะเอานมวัวให้มันดื่ม ถ้ามันกล้าดื่มเข้าไปจริงแปลว่ามันต้องไม่ใช่มุกตัวจริง
ซื้อยาแก้แพ้มาให้ฉันด้วย
ถ้าในเรื่องโปรเจกต์เนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน
สวัสดีค่ะ
อ้าว มุก มาพอดีเลยอ่ะ นี่คุณนตินะ ลูกค้าใหม่ของเราอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มุก คุณดื่มกับคุณนติหน่อยสิ
ฉันรู้นะว่าแกแพ้แอลกอฮอล์อะแต่ว่าการดื่มแอลกอฮอล์บนโต๊ะอาหารเนี่ยมันก็คือมารยาทนะ ถ้าเธอดื่มไม่หมดแก้วเนี่ยขายขี้หน้าคุณอติตายเลย
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ เพราะว่าบางทีมันก็มีช่วงที่ไม่สะดวกอยู่บ้าง คุณวินครับ เรามาดื่มด้วยกันดีกว่าครับ
อ๋อได้ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะที่เข้าใจ พอดีว่าฉันมีธุระด่วนนะคะ ขอตัวนะคะ เดี๋ยวก่อนสิ เก็บขยะของเธอไปด้วยดิ
จริงๆเนี่ยฉันว่าเธอก็เป็นคนใจกว้างดีเหมือนกันเนาะ รู้ทั้งรู้ว่า ผัวตัวเองกับเพื่อนสนิทตัวเอง มีอะไรกัน แต่ก็ยังทำเป็นเฉยอยู่ได้อะ ที่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ความรักที่วินมีให้ฉันเนี่ยจริงมากเลยแหละ จริงกว่าตอนที่อยู่กับเธออีก ฉันขอแนะนำอะไรอย่างนะ ฉันว่าแกรีบไปหย่ากับวินซะเถอะ ทนดูคนที่เขาไม่ได้รักอยู่กับตัวเองเนี่ย มันทรมานนะ
เมื่อก่อนฉันก็ทรมานนะ แต่ฉันว่าตอนนี้เนี่ย คนที่ทรมาน น่าจะเป็นแกกับวินมากกว่า ที่อยากจะทำอะไรต่อมีอะไรอย่างเปิดเผย แต่ก็ทำไม่ได้ ฉันเนี่ยเลิกทรมานไปนานแล้ว ฉันอยากให้แกกับวินเนี่ย ทรมานมากกว่า เหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยแหละ
คอยดูฉันจะฉีกหน้ากากแกออกมาเอง
ก็ถ้าฉันเป็นหน้ากากเนี่ย แกก็คงจะเป็นศพ ที่เน่าเฟะทั้งในแล้วก็นอก อย่าเพิ่งฉีกหน้ากากฉันเลยนะ ฉันกำลังสนุกอยู่เลยอะ ฉันว่าแกรีบออกไปเถอะ ถ้าวินมาเห็นเข้าเนี่ย ฉันอาจจะไม่ยกอะไรให้วินเลยก็ได้ แล้วเธอ ก็จะไม่ได้อะไรเลยนะ
เอ้า กลับมาแล้วเหรอ ตะกี้ คุณเห็นอะไรเปล่าอ่ะ ตะ
เห็นสิ
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นยามหน้าหมู่บ้านไงคะ ดึกป่านนี้แล้วเนี่ย จะให้เห็นอะไรล่ะ
อ๋อ เออ พรุ่งนี้วันเกิดคุณนี่ไปฉลองวันเกิดกันไหม
น่าเสียดายนะคะ อยากไปมากเลยอะแต่ว่าฉันติดทำธุระที่ต่างจังหวัดนะคะ
อืม เอาจริงๆเนี่ย คุณไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะ ผมว่า ผมดูแลคุณได้แล้วว่า เราก็ทำงานกันมาตั้งหลายปีหลายเดือนแล้วเนาะ ผมว่าความสามารถของผมเนี่ย สามารถดูแลคุณได้แล้วอะ
รอก่อนนะคะ รอทุกอย่างสำเร็จเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะยกทุกอย่างให้กับคุณเลย
งั้น ผมเอาใจช่วยนะ เอ่อ พอดีว่าผมตัวเหนียวอะ ผมไปอาบน้ำก่อนนะ
ตัวเหนียว หรือว่ากลัวฉันได้กลิ่นคาวความโสมมความสกปรกของพวกแกกันแน่
มุก ไหนคุณบอกไปคุยงานต่างจังหวัดไม่ว่างมาฉลองวันเกิดไง
ฉันก็ยุ่งจริงๆนั่นแหละค่ะ ที่รัก ฉันรู้นะคะว่าคุณเนี่ยดูแลฉันดีมากเลย และฉันก็รู้ด้วยว่าคุณอยากจะช่วยฉันดูแลบริษัท ฉันก็เลยเรียกทนายมาร่างสัญญา เพื่อที่จะเซ็นมอบธุรกิจให้กับคุณไงคะ ฉันเหนื่อยแล้วอะค่ะ ฉันอยากพักบ้าง
จริงเหรอ ผมพร้อมเซ็นเลยนะ
นี่นะคะ
มา
เอา ไอ้ <laughs> นี่แฟนแกปะเนี่ย นี่ แกบอกให้แฟนแกเอาเงินไม่ใช้บ้างดิ
โอ๊ยเมาก็ไปเมาที่อื่นนู่น
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ
อ๋อพอดีจะมาขอเงินแฟน หลานฉันน่ะ <laughs>
เดี๋ยวนะคะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ คนนี้เนี่ยสามีฉันนะคะ จะไปเป็นแฟนของหลานคุณได้ยังไงอะ
มันจะเป็นไปได้ยังไง มันยังโพสต์รูปลงคู่กันอยู่เลยเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย อ่ะ
วิน ไหนคุณบอกว่าไอแค่อ่อยคุณไม่ใช่เหรอ และนี่คืออะไรอะ
ขอโทษมุกเขาเดี๋ยวนี้เลย ใครสั่งให้เธอตัดต่อรูปฉันลงโซเชียลเนี่ยฮะ
อ้าว รูปแบบต่อแหละโอ้โหที่ไหนได้กะเอามาถ่ายเงินกินเหล้าหน่อยต้องไม่บอก เดี๋ยวมันลาวอ่ะ
อ่า มุกคือ คุณเชื่อผมนะไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ฉันก็อยากจะเชื่อคุณนะคะ แต่ว่าหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้แล้วเนี่ย ฉันจะไว้ใจให้คุณดูแลบริษัทฉันต่อไปได้ไงล่ะคะ
ขอโทษมุกเดี๋ยวนี้
แก ฉันขอโทษอ่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ฉันก็แค่ตัดต่อรูปฉัน ให้ดูสนิทสนมกับวินอ่ะ คือฉันแอบชอบวินอ่ะ แต่แต่ฉันชอบวินอยู่ฝ่ายเดียวนะ วินเขาไม่ได้ชอบฉันหรอก
มุก ไหนๆแล้วก็มันไม่มีอะไรแล้วอะงั้นเรามาเซ็นเอกสารกันเลยไหม
เอกสารยับหมดเลยครับ แบบนี้ต้องร่างใหม่แล้วครับ
งั้นวันหลังแล้วกันนะคะ พอดีว่าวันนี้เนี่ยสภาพจิตใจฉันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะค่ะ
เป็นเพราะคุณเลยอะทุกอย่างผมพังหมดเลย
วิน วินเดี๋ยวก่อนสิวิน เฮ้ย นางมุก ฉันจะทำให้ชีวิตแกพังพินาศคอยดู
ไม่ต้องกลัวนะมุก อดทนหน่อยนะ พี่จะแก้แค้นให้แกสำเร็จแล้ว เรื่องที่แกถูกย่ำยี ถูกหลอกใช้ ถูกหักหลัง พี่จะทำให้พวกมันเนี่ย เหมือนตายทั้งเป็น
เฮ้ย ที่แท้ แกก็มีชู้เหมือนกันนี่นะ ดีแหละ ทีนี้ชีวิตแกจะได้พังกันไปข้าง เอ้า นี่ทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยเหรอคะเนี่ย ดีจังเลยค่ะ ฉันมีอะไรจะให้ทุกคนดูด้วย นี่ค่ะ
มุก คุณนอกใจผมเหรอ
มาพอดีเลยค่ะ ฉันก็มีหลักฐานเด็ดเหมือนกัน นนท์ หลักฐานพวกนี้เนี่ย เพียงพอที่จะฟ้องหย่าได้ และก็มากพอที่จะเอาผิดในเรื่องศีลธรรมในการทำงานได้เหมือนกัน
ผมนอกใจคุณ คุณนอกใจผม คุณมีสิทธิ์อะไรมาฟ้องเหรอ คุณนอกใจผมเหมือนกันนี่
ฉันไม่ได้นอกใจนะคะ ฉันกับคุณอติเนี่ย เราสองคนเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ที่ฉันบอกว่าจะฟ้องเนี่ย ฉันจะฟ้องให้น้องสาวฉันต่างหากล่ะคะ
น้องสาว
น้องสาว
เข้ามาได้จ้ะ ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันยังไม่ตาย
นี่เธอมีฝาแฝดเหรอ ที่ผ่านมานี่คือแกล้งพวกเราใช่ปะ
แกล้งกันเหรอ พวกแกสองคนฆ่าฉันตายทั้งเป็นมาแล้วนะ ทีนี้ถึงตาฉันบ้างล่ะ พวกแกสองคนไม่ต้องห่วงนะ ถึงเวลาชดใช้กรรมอย่างสาสมเลย แต่กรรมที่พวกแกก่อไว้เนี่ย ฉันจะผ่ามันออกมาทีละชั้น เพื่อให้พวกแกได้รู้ถึงความเจ็บปวดที่แท้จริง จับพวกเขาสองคนออกไปได้ละ
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ฉันเดินออกไปเองได้
ไป ไป เฮ้ย
ขอบคุณมากเลยนะพี่ไมค์ ที่ทำให้มุกได้เกิดใหม่อีกครั้งอะ ต่อจากนี้ไปเนี่ย มุกจะไม่อ่อนแอแล้วนะ สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้